หรือว่าคุณเอเนี่ยแหละครับ คุณเอเนี่ยอยู่ในสถานะที่เขา ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ว่าตัวของนางสาวพรมีสามีอยู่แล้ว ไม่รู้เรื่องจริงๆ ไม่รู้เรื่องทั้งเรื่องของการทางคดีและก็ไม่รู้เรื่องกับสถานะของตัวคุณพรด้วยนี่เป็นจังหวะที่คุณเอขับรถเข้ามาครับเข้ามาที่หมู่บ้าน4 ทุ่มเท่าไหร่4 ทุ่ม 43 นาที ขับรถเสร็จปุ๊บเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะมีจังหวะหนึ่งที่เจ้าตัวไปแลกบัตร เสร็จปุ๊บแล้วก็ขับเข้าไปที่จอดที่บริเวณหน้าบ้านของนางสาวพร นี่นะครับขับมานี่จังหวะนี้ ดูอีกรอบหนึ่งนะชัดเจนนะครับมันมี2คันนะคันหนึ่งที่มีสติ๊กเกอร์สีเหลืองนั่นไม่ใช่คันนี้ใช่ คันนี้ใช่เอก็ขับเข้าไปแล้วก็เข้าไปหานางสาวพรตามปกติสำหรับคู่รักธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรเลยครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ที่บ้านใช้เวลาส่วนตัวประมาณ2ชั่วโมง ประมาณ2ชั่วโมงนะ ปรากฏใช้เวลา2ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ย เอไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าจังหวะนั้นเนี่ยตัวของ คุณใหม่ ถูกประกบตามไปและก็ถูกไปก่อเหตุยิงเข้า เอไม่รู้เรื่องอะไรเลยจังหวะมันเข้าเกี่ยวกัน3ส่วนเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมมันมีข้อมูลชุดหนึ่งครับตามรายงานที่ตัวของ นางสาวพรเขาเปิดใจกับสื่อสั้นๆเนี่ยนะ คือผู้สื่อข่าวไปถามว่าเนี่ยตอนนั้นทำได้ยังไงอ่ะทำไมถึงไม่รู้ แล้วเขาวางแผนอย่างไรที่ทำให้ตัวของคุณเอไม่รู้เรื่องว่ามีคุณใหม่เป็นสามีและก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับสามีตัวเองก็คือคุณใหม่ ฟังบางช่วงดูครับ
จ้ะ
วันนั้นไอ้ใหม่ออกจากบ้านวันที่เท่าไหร่วะ27
27จ้ะ
ตอน4 ทุ่มกว่าๆถูกไหม
จ้ะ จ้ะ
แล้วหลังจากนั้น ไอ้ใหม่ออก
เอก็เข้ามา
ไอ้เอเข้ามากี่โมง
น่าจะ5 ทุ่มกว่าหนูหลับ
แล้วหนูได้โทรตามไอ้เอไหมตอนช่วง4 ทุ่ม
โทรหนูเป็นคนโทรหนูโทรเอว่าเออมาเลยพ่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณหนูโทรหาเอกี่โมง
หนูจำไม่ได้แล้วอ่ะต้องดูในเครื่องเอถ้าเอมันไม่ลบนะแต่ว่าหนูลบอยู่แล้วไงเราลบอยู่แล้ว
โทรก่อนหรือโทรหลังที่ผัวออกไป
หลังใหม่ออกไปแล้วแล้วหนูก็โทร
อ๋อ
ให้เรามั่นใจก่อนไงในเชิงชู้สาวก็คือให้เรามั่นใจก่อนว่าผัวออกไปแล้วไงแล้วเราก็ถึงได้โทร
เออแล้วโทรปุ๊บเราก็นอนแล้วก็ไอ้ใหม่ก็มา
แล้วก็หลับ เอมันก็รู้อยู่แล้วว่าประตูบ้านมันเปิดยังไงอะไรยังไง
อ๋อแล้วเอก็เข้ามา
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าไอ้กิจตามเราไอ้กิจตายใหม่ไปถูกไหม
ใช่ไม่รู้
คลิปนี้เนี่ยการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ หมดเลยครับเอก็ไม่ทราบจริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้อะไรเลย ท่านผู้ชมต่อไปนี้คือพิรุธที่